อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชม ท่านพี่น้องที่ติดตามการพูดคุยเรื่องของศาสนา ท่านผู้ชมและตัวผมเนี่ยเรามีบริบทวิถีชีวิตที่ไม่ต่างกัน เราต้องมีอีหม่านที่มั่นคงและอยากเก่งก็คือว่าเรามาจากโลกของวิญญาณ มาสู่ครรภ์มารดาตอนนี้เราอยู่ในโลกดุนยา อีหม่านของเราต้องเชื่อมั่นก็คือว่าตายแล้วจะไปไหน วันนี้ต้องถามว่าเรามาอยู่โลกดุนยาเนี่ยอยู่เพื่อที่จะกินจะนอนมีความสุขมีรถมีบ้านอย่างนั้นหรือคงไม่ใช่ แต่ต้องถามว่าเราอยู่ดุนยานี้ตายแล้วจะไปไหน เมื่อตายแล้วจะไปไหนอะไรล่ะที่จะเป็นตัวที่จะไปขับเคลื่อนให้กับเรา ในหลุมฝังศพ เราเอาตังใส่ไปได้ไหมเราเอาโฉนดใส่ไปได้ไหมไม่ได้ เราไปสู่โลกอาคิเราะห์เราจะเอาเงินเอาบัตรเครดิตไปด้วยได้ไหมไม่ได้ ดุนยาเป็นโลกแห่งการปฏิบัติดุนยาเป็นโลกแห่งการทดสอบดุนยาเป็นโลกแห่งละคร ละครว่าเราจะเป็นมุมิน ที่ เชื่อฟังปฏิบัติหรือจะเป็นมุมินที่อยู่ไปเฉยๆวันๆหนึ่ง เราต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่ในโลกดุนยาเพื่อที่จะสะสมเสบียงเพื่อไปสู่โลกอาคิเราะห์ ขออนุญาตนะครับเตือนตัวผู้พูดและผู้ฟังก็คือว่า เราพึ่งใครไม่ได้ เราหวังอะไรจากใครไม่ได้จริงๆเราจะไปบอกว่าลูกเราภรรยาเราสามีเรา อันนั้นเป็นเพียงความหวัง ถ้าเขาขอดุอาให้ถ้าเขาทำความดีให้แต่สิ่งที่ผมขออนุญาตนำเสนอเตือนผู้พูดและผู้ฟังก็คือว่า เรามาทำศอดาเกาะฮฺญาริยะห์กัน ศอดาเกาะฮฺญาริยะห์นี่แหละที่จะเป็นทานไหลรินที่ไปสู่บัญชีที่จะไปช่วยเรากับการปกป้องเราเวลาวิญญาณจะออกจากร่างเวลาเราอยู่ในหลุมฝังศพและจะนำพาเราไปสู่สวงสวรรค์ในวันอาคิเราะห์โลกอาคิเราะห์ ทำหรือยัง กับการที่จะให้อะไรครับ ให้ศอดาเกาะฮฺญาริยะห์นั้นมันอยู่กับตัวเราศอดาเกาะฮฺญาริยะห์นั้นก็คือวันนี้ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ เราอาจจะบอกว่าเราไม่มีตังค์เราไม่มีเงินบริจาค ตื่นเช้ามาให้สลามไปทำงานเจอคนในครอบครัวยิ้มให้กันก็เป็นศอดาเกาะฮฺแล้ว อันนี้คือศอดาเกาะฮฺง่ายๆที่บอกว่ายิ้มให้กันก็เป็นศอดาเกาะฮฺแล้ว อันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองวันนี้ถ้าท่านเป็นแม่ค้าเป็นคนขายของถามว่าทำศอดาเกาะฮฺได้ไหมง่ายนิดเดียว วันนี้ถ้าหากว่าเห็นคนจนนะผมขออนุญาตใช้คำว่าถ้าเห็นคนจนที่แบบนานๆเขาจะมาซื้อข้าวเรามาซื้อข้าวมันไก่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวมาซื้อโจ๊กซื้อโรตีเราเนี่ยนะ นานๆเขาจะมาซื้อทิ้งเพราะเขาไม่มีตังค์ ท่านพี่น้องเราเคยให้ไข่ ครึ่งฟอง เราก็ให้เป็นหนึ่งฟองแต่คิดเท่าเดิมยี่สิบบาทสามสิบบาท เราเคยให้ลูกชิ้นสองลูกเราเพิ่มเป็นสามลูกอันเนี้ยทำศอดาเกาะฮฺแล้วทำมือขวาโดยมือซ้ายไม่เห็น เห็นไหมครับหรือถ้าหากว่าเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์มาซื้อ ท่านไม่ต้องลำบากใจไม่ต้องให้ฟรี ท่านเพียงแต่อะไรครับอาจจะลดเคยขายยี่สิบคิดสิบห้าบาทหรือคิดเท่าเดิมแต่เพิ่มเนื้อให้เขาอันเนี้ยสามารถที่จะทำได้ก็เป็นศอดาเกาะฮ์เหมือนกันกับการที่จะให้คนคนหนึ่งไปต่ออายุเพื่อที่จะละหมาดกับการที่ให้ผู้รู้คนหนึ่งมีอายุมากขึ้นกับการที่จะไปสอนหนังสือ หรือ วันนี้ถ้าทำทานศอดาเกาะฮ์ง่ายสุดเลยนะ ท่านผู้ชมท่านพี่น้องท่านมีมัสยิดท่านมีโรงเรียนไหม ท่านไปโรงเรียน ไปดูสิครับว่าวันนี้โรงเรียนเขาใช้ไวท์บอร์ดหรือใช้กระดานที่ยังใช้ชอล์กอยู่ ถ้าเขาใช้ไวท์บอร์ดท่านไปซื้อปากกาให้เขาเลยครับปากกาไวท์บอร์ด ท่าน ซื้อปากกาไวท์บอร์ดครูเขาเขียนหนังสือสอนเด็กด้วยปากกาไวท์บอร์ดท่านได้บุญเล็บเห็นไหมครับ หรือวันนี้เราไปดูโรงเรียนมัสยิดที่เขามีตู้น้ำไหมกับการที่จะดื่มน้ำเวลาไปโรงเรียนเรียนหนังสือถ้าไม่มีซื้อเลยครับตู้ละ สามพัน สี่พัน เวลาเด็กหิวน้ำเด็กกดน้ำกินขณะที่เรียนหนังสือด้วยกับตู้น้ำที่เราบริจาคเป็นศอดาเกาะฮฺญาริยะห์ หรือถ้าหากว่าเราจะทำให้มันมั่นคงดูโรงเรียนฮาฟิซ ดูโรงเรียนที่เขาสอนกุรอาน เราซื้อมุสฮับให้เขา เด็กเรียนมุสฮับจากที่เราซื้อจากที่เราบริจาคนั่นคือศอดาเกาะฮฺญาริยะห์ และอาจจะสูงไปก็คือถ้าเรามีตังค์วันนี้โรงเรียนเขากำลังสร้างวันนี้มัสยิดกำลังสร้าง เราทำบุญตรงนี้นะครับแล้วมันจะเป็นศอดาเกาะฮ์เป็นทานไหลรินอยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับดูในหมู่บ้านของท่านดูในชุมชนของท่านศอดาเกาะฮฺญาริยะห์นี่แหละที่จะเป็นตัวช่วยเหลือเราและที่บางคนอาจจะลืมไปก็คือว่าวันนี้ช่วยคนอื่นได้หมดเลย ช่วยสังคมข้างนอกได้หมดเลยช่วยต่างจังหวัดได้หมดเลยแต่ลืมช่วยครอบครัวนามสกุลเดียวกันหรือเปล่าลืมช่วยคนที่อยู่ในหมู่บ้านกำปงเราหรือเปล่า ถ้าทุกคนพี่น้องผู้ศรัทธาพี่น้องผู้ที่มีทรัพย์เราอย่าลืมคนในหมู่บ้าน เราไม่ลืมเด็กกำพร้า เราไม่ลืมเด็กยากจน เราไม่ลืมหญิงม่ายเราไม่ลืมผู้ป่วยติดเตียงอัลฮัมดุลิลลาห์ขอเราตอบแทนความดีงามแต่อย่าทิ้งคนในหมู่บ้าน แต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนเชิญและฝากกับพี่น้องผู้ศรัทธาพี่น้องผู้มีทรัพย์ทุกคนว่า สังคมของเราลืมคนไปหนึ่งกลุ่ม กลุ่มที่เขาเรียนเก่งแต่เขายากจน พ่อเขาไม่ตาย ก็คือเขาไม่ใช่เด็กกำพร้า แม่เขาไม่ใช่หญิงม่าย และปู่ย่าตายายไม่ป่วยติดเตียง แต่เพียงแต่ว่าเขาเรียนเก่งทุกคนอยู่ครบหมดเขาคือคนจน เขาคือคนขัดสนคนกลุ่มนี้แหละที่บางทีสอบแพทย์ติดแต่ไม่มีเงินช่วยเพราะเขาไม่ใช่เด็กกำพร้าไม่ใช่คนยากจนอย่าลืมคนพวกนี้แล้วช่วยเหลือกันอินชาอัลลอฮ์เราจะได้ ผลบุญที่เรียกว่าเราทำศอดาเกาะฮฺญาริยะห์ขณะที่มีชีวิตอยู่ด้วยตัวของเราแล้วชีวิตบั้นปลายของเราเราฝากไว้กับศอดาเกาะฮฺญาริยะห์อินชาอัลลอฮ์สวรรค์จะเป็นของเราครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์